ไม่มีแล้ว
เขาจะดูอะไรลูก
ไม่รู้ค่ะ
ดินสออะไรลูก
สีค่ะ
สีใช่ไหม ไหนอันไหนลูกเอามาดูดิ มันเป็นอะไร เป็นอะไร เก็บไว้เก็บไว้ ให้พี่ยี่หวาเก็บลูก เอาเก็บใส่กล่องไว้ เร็วเก็บใส่กล่อง
เมียว
นั่น เก็บใส่กล่องไว้
เมียว
นานหกหมดแล้ว ใครทำหก พี่ยี่หวามาดูดิใครทำหก
เก็บเดี๋ยวนี้ เก็บ
เก็บลูกเก็บคนเก่งเก็บนะคะ เก็บนะคะอันนี้ตาเก็บให้อีกอันนึงเอานี่สองอันเลยนี่อ่ะ เก็บเอาไปเก็บนะลูกเก็บนะคนเก่ง
สี
เก็บเอา
อ้าว ทิ้งได้ไงล่ะเก็บที่ลูก เป็นคนดีอยู่โชคจะมาโกงได้ไงลูก ไม่โกงนะคะ
หก
ฮะ อะไรอันนั้นอะไร เก็บแล้วเก็บไปใส่ เก็บไปใส่ลูก เก็บไปใส่ เก็บไปใส่กองโอ้เก่งมาก เอา โยนทิ้งอีกเอาโยนทิ้งอีกนี่โยนทิ้งมาถึงนี่เลย ทำไมโยนทิ้งล่ะลูก อ่ะเก็บตาเก็บให้ นี่อ่ะเก็บ เอา อ่ะเก็บ มือจะเจ็บมือจะเจ็บ นั่นนั่นนั่น
เขียวใหญ่
เออ อ่ะวาดรูปวาดรูปลูก วาดรูปเขียนรูป คนนี้เก่งนี่เขียนได้เลย จับงี้จับงี้จับงี้จับไม่ได้หัดจับ ระบายสีเป็นตัวสิลูก นี่ ระบายสีเป็นตัว